ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนคะลูก
เขาใหญ่ค่ะ
อ่าดูบรรยากาศค่ะ เห็นไหมวันนี้เรากินหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะอ้าว เอา
แล้วเดี๋ยว
คนนั้นไปทำอะไร
ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเล่นน้ำนะคะ
อ่ะ
นี่พรุ่งนี้เล่นน้ำตรงนี้เลยเห็นไหม
เออ ไหนน้ำน้ำตรงไหนพาไปดูหน่อยค่ะ
พรุ่งนี้แม่พาหนูเล่นตรงนี้เลยนะ
ได้เลยแม่เตรียมชุดว่ายน้ำให้หนูกับน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้ายเย้กอดกอดกอด นั่ง
นั่งไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง นี่คือบรรยากาศที่เขาใหญ่นะคะ ทุกคน ไหนไหนมาค่ะ มามา
แม่แม่พาหนูไปนั่งตรงนู้นหน่อย
มามาโอเคมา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 
เจ๊ป้า
เลยดูบรรยากาศนะคะ
เจ๊ป้อง
ขาขา
ต้องนั่งตรงนี้มันต้องขาดแน่ๆ
เจ๊ต้องก็มายืนตรงนี้แล้วก็แผนกล้องมาตรงนี้ให้หน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ เอามาค่ะมันจะตกน้ำนะ ขอนั่งด้วยได้ไหม
แบบเย็นเลยนะจะบอก
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ไอ้แต่มันจะตกมานี่มา
อันนี้โคตรหนาวเลยเหรอนั่ง
นั่งด้วยได้ไหม
นั่งนั่งตัว
นั่งด้วยได้ไหมคะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่ง
นั่งนั่ง
นั่งตรงไหน
ให้นั่งไปนั่งตรงนู้น
อืมเพิ่นอยากบอกแม่นางนี่
อ๋อให้แม่มานั่งตรงนี้เหรอ
โอเค
เจ้าสิตกเด้อ
แม่ แม่แม่หนูจะนั่งกับน้องแม่ฝากหนูหน่อยนะ
ไปไปหนูไปนั่งกับน้องไปค่ะค่ะไป
อุ้ย
จัดทริปที่จริงน่ะตั้งใจจะพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกแต่ป้าแจ๋วเขาไม่สะดวกไป เพิ่นก็เลยว่า เที่ยวแถวนี้เดี๋ยวบอเพิ่นยังไม่อยากไปคือก็ก็เพิ่งแบบว่าเรื่องเรื่องเรื่องน้องเรื่องลูกของป้าแจ๋วเนาะเพิ่นเพิ่นก็เลยแบบว่ายังไม่อยากไปไหนไกล อยากอยู่แถวนี้ ไปภูเก็ตจองตั๋วแล้วจองตั๋วเครื่องบินไปแล้ว แต่ คือแกก็ไม่อยากไปก็เลยแบบว่าอ่ะทริปนี้เราเราเพื่อเราเพื่อลูกกับเพื่อป้าลุงแล้วก็คนที่ดูแลลูกๆให้แล้วก็เพื่อเราเพื่อลูกเขาก็เลยแบบว่าถ้าเขาสิไปตั้งแต่เขากับลูก เขาก็บ่อยาก ก็บ่อยากอัน บ่อยากไปที่แบบว่าบ่พร้อมหน้าพร้อมตาเราก็เลยแบบอ่ะเอาที่พร้อมหน้าพร้อมตาสรุปแล้วเราก็เลยมาที่เขาใหญ่เพราะว่ายังไง ป้ากับลุง
โอ้โอ้โอ้
ป้ากับลุงก็ต้องมาส่งหลานอยู่แล้ว จังไหนก็ต้องมาทางนี้เพราะฉะนั้น ที่นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดของของเราสำหรับทริปแรกปีนี้นะคะทุกคนอะไรใดๆจะไม่พูดถึงนะเอต้องนะ เออแต่วันนี้ก็บรรยากาศดีมากทุกคน happy รถติดมาหอดคำว่าเป็นอย่างเดี๋ยวมือเขามาชมบรรยากาศกลางบ้านกันนะเดี๋ยวเรา ก็จะมีไปคาเฟ่แถวนี้บ้างไปชมบรรยากาศเขาใหญ่กันบ้างระวังเด้อลูกระวังเด้อ
อาไก่
อ่าแล้วตอนกลางวันเดี๋ยวจะพาลูกเล่นน้ำตรงตรงนี้แล้วก็สไลเดอร์สไลเดอร์ไม่รู้ว่าถ้าจะให้ลุงพาเล่นแต่ว่าข่อยบ่กล้าเล่นเลยข่อยบ่เคยแบบ น่าสิเจต้องแหละ
สาวสาวยันความสูง
เออให้เจต้องพาอันอันร้านเล่นอืม คือก็ ครบครันนะอืมหลังนี่อะบ่ว่าง ที่แบบว่าจะ
โอ้
มีสองหลังให้เลือก แต่แต่หลังนี้มีลูกค้าไม่ว่างนะคะเป็นเจ้าของเดียวกันอ่าแต่หลังนี้ก็ถือว่า perfect เออ perfect ให้จ้ะ
แม่ แม่จ๋า
เอาไปดูไปดูกันไปดูไปดูไปดูกลุ่มกินหมูกระทะกันปะปะ
แม่ไม่เอาไม่เอามามาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว เอาไปสัมภาษณ์ไง
แม่ไม่เอาไม่ไม่สามารถไม่สามารถ
ไปเจ๊ต้องไปสัมภาษณ์ไปเจ๊ต้องไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์ลุงลุงป้าป้านะนะอ่า ใช่ไหม
ปานาอา
ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง happy ไหมเจ๊ต้องสัมภาษณ์
happy บ่ค่ะ
Happy ที่สุดค่ะ
ปีมากเลยค่ะ
สมกับวันเดินทางมาหมดมือบ่ค่ะ
สวัสดีครับสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ แพรวพรา
อื
ขอบคุณ
ว
มขอบคุณน้องแพรวพราวนะครับ
เจ้าภาพมากครับ
ขอบคุณน้องแพรวมากค่ะ
ที่จัดที่ปีใหม่ให้
พี่ลิ
ที่พักที่พักเลิศมากเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มาเด้อพี่น้องมา
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
มากินหมูกระทะปูปูว่าซั่น หมูกระทะ ปูปะบ่ หมูกระทะปูปะ
ไปใส่กับว่าผลหมูกระทะเนาะ
อากาศดีเนาะ
โอ้บรรยากาศได้แล้วค่ะ
เข้ากับบรรยากาศเข้ากับบรรยากาศ
เลิศที่สุด
เดี๋ยวต่อยกินเบิร์เดอร์ ไม่ใช่กระขาดเมื่อไหร่เนาะ
มาพอแล้วค่ะไปเลย
กระเป๋าสวยไหมคะมาโชว์ เอฟ ซี หน่อย มีอะไรบ้างเนี่ยในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
กระเป๋า น้องโยนกระเป๋าพี่ลงน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
กระเป๋าเปียก
ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง present ให้เอฟ
เปียกเปียกค่ะเปียกค่ะน้องเกียวโดนค่ะ
ซีดูหน่อย <laughs> โทรศัพท์หนูโดนน้ำหรือเปล่า
ไม่ค่ะกันยังกันน้ำได้อยู่
โอ้ ยขึ้นเลือดแท
กัน้น้ำได้อยู่ กระเป๋าก็กันน้ำด้วยนะคะ แม่แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตากไว้ตรงนี้แหละ ถ้ามันแห้งกันไปเลย
ฮึบ ฮึบ มันมาสไลเดอร์ได้เดี๋ยวนี้
ทำไม
เอาไหม
ไม่
เอาไหม เอาไหม
ลบลบให้เขาเอาไหม
โอ้ยจะตกแม่แม่หลบสิ
ต้องหอมก่อนต้องหอมก่อนต้องหอมก่อน
จะต้อง
อะไรคะ
จะต้องเอาไปตากตรงไหนดี
โอเค
อ่ะ อ่ะ one two three ไปเอ้
มันต้องขนของออกก่อน
วิ วิสั่งอ่าม
ย
อ่ะ
ด้วย
เอาไหม
โบกมือลา
เอาไหมละ
แม่แม่แม่
โบกมือลา
หนูหนูอยากลงอะไรเด้อ
เอฟซี หน่อย
ได้ค่ะ
โบกมือลา เอฟ ซี หน่อยเร็วนาริตะ
อยากลงไปบ้าน
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายเกียวเกียวบ๊ายบาย เอฟ ซีเร็ว
บ๊ายบาย
โอ๊ย
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน เอา อือปึ้ง มา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ